สวัสดีค่ะทุกคน Was sind deine Hobbys? งานอดิเรกของคุณคืออะไรคะ Was sind deine Hobbys? อีกครั้งนะคะ Was sind deine Hobbys? อีกครั้งนะคะ Was sind deine Hobbys? พาชมบรรยากาศนิดนึง <coughs> บรรยากาศในสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน